การตัดสินใจของรัฐบาลที่จะกระจายความเสี่ยงจากเศรษฐกิจที่พึ่งพาการค้า แต่ใช้น้ำมันไปสู่เศรษฐกิจที่เน้นการบริการ และการท่องเที่ยวส่งผลให้เกิดการเฟื่องฟูของภาคอสังหาริมทรัพย์ ระหว่างปี 2547 ถึง 2551 การก่อสร้างในระดับใหญ่ทำให้ดูไบกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกการเฟื่องฟูของภาคอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนโดยโครงการขนาดใหญ่เช่นโครงการปาล์มไอแลนด์นอกชายฝั่งและเดอะเวิลด์และดูไบมารีนาภายในประเทศ เบิร์จคาลิฟาคอมเพล็กซ์ ดูไบวอเตอร์ฟรอนต์ บิสซิเนสเบย์ ดูไบแลนด์ และจาไมเรอ วิลเลจดูไบเป็นที่ตั้งของตึกระฟ้าเช่น Emirates Towers ซึ่งเป็นอาคารที่สูงเป็นอันดับที่ 12 และ 24 ของโลก และโรงแรม BURJ Al Arab ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะเทียมและปัจจุบันเป็นโรงแรมที่สูงเป็นอันดับที่ 5 ของโลก และมีราคาแพงที่สุดบริษัทอีมา Property ได้สร้างอาคารเบิร์จคาลิฟาซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกในปัจจุบันตึกระฟ้าแห่งนี้ มีความสูง 828 เมตร 2,716 5 ฟุต และมีทั้งหมด 163 ชั้น ติดกับเบิร์จคาลิฟาคือดูไบมอลล์ซึ่งในขณะนั้นเคยเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนอกจากนี้ ยังมีโครงการที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งคาดว่าจะกลายเป็นย่านธุรกิจแห่งใหม่ของดูไบในชื่อ Business Bay เมื่อโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ จะมีตึกระฟ้า 500 ตึกที่สร้างขึ้นรอบๆส่วนขยายของดูไบครีกที่มีอยู่เดิม ในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 มีการประกาศการก่อสร้างดูไบวอเตอร์ฟรอนต์ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่ากรุงวอชิงตันดีซี ถึง 2.5 เท่าหรือประมาณ 7 เท่าของเกาะแมนฮัตตันดูไบวอเตอร์ฟรอนต์จะประกอบด้วยคลองและเกาะต่างๆเต็มไปด้วยโรงแรมและย่านที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเพิ่มพื้นที่ริมน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นอีก 800 กิโลเมตร 500 ไมล์นอกจากนี้ ยังจะมีเอลเบิร์ชซึ่งเป็นหนึ่งในอาคารที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วยดูไบยังได้เปิดตัวดูไบไซส์พาร์คเดิมชื่อดูไบโอเทคและควบรวมกิจการกับเอ็นพาร์ค ซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่ที่มุ่งเป้าไปที่บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพที่ทำงานในด้านเภสัชกรรมการแพทย์การวิจัยทางพันธุกรรม และการป้องกันทางชีวภาพหนึ่งในแผนของดูไบในปี 2549 คือการสร้างตึกระฟ้าสูง 30 ชั้น 200 ยูนิต ซึ่งจะหมุนฐานอย่างช้าๆหมุนได้ 360 องศาสัปดาห์ละครั้งตึกระฟ้าที่หมุนได้แห่งแรกของโลกจะตั้งอยู่ใจกลางของอาคารดูไบแลนด์ เขตการผลิตสื่อระหว่างประเทศ International Media Production Zone เป็นโครงการที่มุ่งสร้างศูนย์กลางสำหรับอุตสาหกรรมการพิมพ์สำนักพิมพ์บริษัทผลิตสื่อและภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องโครงการนี้เปิดตัวในปีพุทธศักราช 2546 และมีกำหนดแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2549 ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2549 ได้มีการประกาศเปิดตัวโครงการบวดีพร้อมแผนการลงทุนมูลค่า 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อเพิ่มจำนวนห้องพักโรงแรมในดูไบอีก 29,000 ห้องซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากจำนวนห้องพักปัจจุบันคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดจะใช้ชื่อว่าเอเชีย และมีแผนจะเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีห้องพักมากกว่า 6,500 ห้องวิลล่ากรรมสิทธิ์แห่งแรกที่ถูกครอบครอง โดยผู้ที่ไม่ใช่พลเมืองสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คือ The Meadows The Springs และ The Lakes ย่านที่อยู่อาศัยระดับไฮเอนด์ที่ออกแบบโดย Emaar Property ซึ่งเรียกรวมกันว่า Emirates Hills ชาวต่างชาติจากหลากหลายสัญชาติได้นำเงินทุนเข้าสู่ดูไบในช่วงต้นทศวรรษ 2000 คาดการณ์ว่าชาวอิหร่านที่อาศัยอยู่ในดูไบได้ลงทุนในดูไบสูงถึง 200,000 ล้านดอลลาร์ 37 ตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2009 การค้าระหว่างดูไบและอิหร่านเพิ่มขึ้น 3 เท่าเป็น 12,000 ล้านดอลลาร์ชาวดูไบยังซื้ออสังหาริมทรัพย์ในนิวยอร์กซิตี้และลอนดอนด้วยการซื้อในปี 2548 รวมถึงบ้านเลขที่ 230 พาร์คอเวนิวในนิวยอร์กเดิมชื่ออาคารนิวยอร์กเซ็นทรัลหรืออาคารเฮมสลีและเอสเซกเฮาส์บนถนนเซ็นทรัลพาร์คเซาท์ภาวะเฟื่องฟูของอสังหาริมทรัพย์ในดูไบในช่วงกลางทศวรรษ 2000 พุ่งสูงสุดในปี 2008 และร่วงลงอย่างหนักจากกระแสกิจกรรมที่ส่งผลให้โครงการขนาดใหญ่รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างเสร็จเพียงบางส่วนถูกยกเลิกไปผู้พัฒนาหลายรายล้มเหลวขณะที่บางรายรวมถึงผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลได้เข้าสู่ข้อตกลงปรับโครงสร้างหนี้กับผู้ให้กู้ภายในปี 2012 ตลาดเริ่มฟื้นตัวอีกครั้งปี 2013 เป็นปีที่โดดเด่นด้วยราคาที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากอย่างไรก็ตาม รัฐบาลและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมได้เริ่มดำเนินมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะฟองสบู่ขึ้นอีกครั้ง ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งคือจำนวนผู้ซื้อเงินสดเมื่อเทียบกับผู้ที่กู้ยืมเงินจำนวนมากในช่วงปีก่อนๆเหตุผลส่วนหนึ่งของการพุ่งสูงขึ้นของเงินสดในปัจจุบันคือการไหลเข้าของเงินลงทุนจากประเทศที่มีปัญหาในเดือนกันยายน 2556 กรมที่ดินดูไบได้เพิ่มค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์จาก 2% เป็น 4% ในช่วงต้นปี 2557 หน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลได้กำหนดข้อจำกัดสำหรับบริษัทภายนอกที่เข้าซื้ออสังหาริมทรัพย์ในดูไบ โดยยืนยันว่าบริษัทดังกล่าวต้องมีสำนักงานอยู่ในดูไบ และต้องเป็นของบุคคลธรรมดาหรือกลุ่มบุคคล ไม่ใช่ของบริษัทอื่นมาตรการเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกมองว่าเป็นวิธีการลดการเก็งกำไรในราคาอสังหาริมทรัพย์ บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในดูไบดึงดูดนักลงทุนรายใหม่จากต่างประเทศอย่างแข็งขันโดยได้ลงนามความร่วมมือกับเว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์และมูลนิธิการลงทุนต่างๆในปี 2561 เอลลิงตัน Property ได้ลงนามความร่วมมือกับ Bike ซึ่งเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ประกาศขายอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีนตามข้อตกลง Bike จะสร้างการรับรู้เกี่ยวกับข้อเสนออสังหาริมทรัพย์ระดับพรีเมียมในดูไบของเอลลิงตันให้กับนักลงทุนชาวจีน ในเดือนกรกฎาคม 2562 มีคนตกงานมากกว่า 500 คนหลังจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่ 2 ของปี 2562 ซึ่งหลังจากนั้นจไมเรอกรุ๊ป LLC ได้ดำเนินการลดตำแหน่งงานเศรษฐกิจของดูไบส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาคการท่องเที่ยวอัตราการเข้าพักโรงแรมลดลงเหลือ 67% ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2562 ซึ่งเป็นอัตราการเข้าพักในไตรมาสที่ 2 ที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี 2552 JLL คาดการณ์ในขณะนั้นว่าคาดว่าผลประกอบการจะลดลงอีกในช่วง 12 เดือนข้างหน้าก่อนที่ตลาดโรงแรมจะฟื้นตัว จากการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งเชื่อมโยงกับงาน Expo 2020 ผลจากการระบาดของโควิด -19 ทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ และความต้องการอสังหาริมทรัพย์ โดยรวมลดลงในปี 2020 Cavendish Maxwell ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์พบว่าราคาอพาร์ตเมนต์ในดูไบลดลง 12%จากไตรมาสที่ 1 ปี 2019 ถึงไตรมาสที่ 1 ปี 2020 ในทางตรงกันข้ามบริษัทตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ Chestertons พบว่าตลาดการเช่ามีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น โดยมีการลดลงโดยเฉลี่ยเพียง 1.5% ในราคาเช่าอพาร์ตเมนต์ในไตรมาสที่ 1 ปี 2020 ในเดือนมกราคม 2566 มีรายงานว่าธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ในดูไบทำสถิติสูงสุด เป็นประวัติการณ์ภายในสิ้นปี 2565 ซึ่งสูงกว่าสถิติของปี 2552 การเพิ่มขึ้นนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่ดูไบฉวยโอกาสจากวิกฤตการณ์รัสเซีย ยูเครนมีรายงานว่าชาวรัสเซียหลั่งไหลมายังดูไบเพื่อพักอาศัยและลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของเอมิเรตส์เพื่อปกป้องดูไบจากการคว่ำบาตรระหว่างประเทศฮุสเซน สัจวานีประธานเดแม็กอ้างว่าลูกค้าของเขาประมาณ 15% เป็นชาวรัสเซียราคาอสังหาริมทรัพย์ในดูไบพุ่งสูงขึ้นหลังจากการรุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนื่องจากชาวรัสเซียผู้มั่งคั่งเริ่มลงทุนสูงในอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ศูนย์สังเกตการภาษีแห่งสหภาพยุโรป EU Tax Observatory และศูนย์วิจัยภาษีแห่งนอร์เวย์ NORWAYS Center for Tax Research เปิดเผยว่าการลงทุนของรัสเซียในอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังพัฒนาและกำลังพัฒนาในดูไบตั้งแต่ปี 2565 อยู่ที่ประมาณ 6.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในแฟรงอ้างว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ในดูไบเพิ่มขึ้น 124% ตั้งแต่ปี 2563 ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์เปิดเผยว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงขึ้นบังคับให้ชาวอังกฤษที่ย้ายถิ่นฐานไปหาอสังหาริมทรัพย์ที่อื่นรวมถึงบริเวณใกล้เคียงอย่างราสอันไคมาในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 มีการยืนยันว่าดูไบอาจเผชิญกับปัญหาเนื่องจากความนิยมของดูไบทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นและจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นในรัฐธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์และการจองตั๋วโดยสารสายการบินเอมิเรตส์พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ส่งผลให้ปัญหาการจราจรติดขัดในดูไบทวีความรุนแรงขึ้นและราคาอสังหาริมทรัพย์ก็สูงขึ้นเช่นกันในปีพุทธศักราช 2567 ราคาค่าเช่าเพิ่มขึ้น 20% ในพื้นที่พักอาศัยสำคัญบางแห่งโทมัส เอเดลมันกรรมการผู้จัดการของโรเซฟที UAE กล่าวว่าการโน้มน้าวใจและดึงดูดผู้คนให้มาดูไบนั้นง่ายกว่าการสร้างทางแยกหรือทางหลวงสายใหม่ ภาคการขนส่งเป็นหนึ่งในปัจจัยขับเคลื่อนหลักของการเติบโตทางเศรษฐกิจในดูไบมูลค่าของภาคการขนส่ง และการจัดเก็บสูงถึง 12.5 พันล้านเหรียญสหรัฐ ในปี 2017 คิดเป็น 11.2% ของเศรษฐกิจดูไบในปี 2561 ภาคส่วนนี้มีส่วนสนับสนุนต่อ GDP รวมเป็นอันดับ 2 โดยมีส่วนสนับสนุนต่อ GDP 48,800 ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็น 12.3% ของ GDP รวมเพิ่มขึ้น 2.1% จาก 47,700 ล้านดอลลาร์ในปี 2560 ดูไบยังเป็นที่ตั้งของกิจการอุตสาหกรรมที่สำคัญหลายแห่งในการผลิตพลังงานผ่าน DWA แม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการผลิตน้ำและพลังงานสำหรับดูไบก็ตาม ในอุตสาหกรรมอลูมิเนียม Emirates Global Aluminum ผลิตอลูมิเนียมได้ 2.4 ล้านตันต่อปีรายได้ประมาณ 3.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มีการลงทุนด้านการผลิตรถยนต์กับเซรุกมอเตอร์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมรถยนต์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์การผลิต และการขายมีกำหนดจะเริ่มในปี 2559 แต่ดูเหมือนว่าจะประสบปัญหา เนื่องจากยังไม่มีการผลิตรถยนต์จริงท่าเรือดูไบยังเป็นตัวอย่างของการพัฒนาอุตสาหกรรมในดูไบอีกด้วย